คือท่าเรือเนี่ยถ้า ริมเส้นสองฝั่งได้เล่นเนี่ยอันตรายนะครับทั้งประกรณ์ทั้งบดินทร์เอาครับวรชิตวรชิตตักไปลูกนี้ได้จริงโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้โห
ตีลังกาสุดยอดผู้ไม่ทันขาดคำว่าริมเส้นเนี่ยอย่าปล่อยให้เปิดครับโอ้โหและดูท่าดีใจของบดินทร์ครับตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับการท่าเรือ
โอ้โหดียิงโอ้ต้องชมนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวครับวรชิตเบิ้ลมาที่สุภดันครับสุภดันจ่ายให้วรชิตดูจังหวะเปิดของวรชิตก็เปิดได้ดีครับผ่านแนวรับไปหมดเลยครับโอ้โห บดินทร์ขอไปครับนฤบดินทร์ยืนตรงนั้นครับโอ้โหไม่คิดนะครับว่าบดินทร์อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับหันไปเจอหน้าบดินทร์จักรยานอากาศเลยครับตรงนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนาทียี่สิบสองครับโอ้โหสวยงามมากครับลูกนี้ตีเสมอได้สำเร็จครับการท่าเรือ เอฟ ซี
อืมลูก
เปล่าครับเดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนครับไม่น่ามีอะไรนะครับ
แต่ดูไม่น่ามีอะไรนะครับบอกว่าก็ดูตำแหน่งอะไรก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาน่าจะเคลียร์นะครับ
นี่ครับ
โอ้จังหวะขึ้นเกมมาทางขวาครับสุพนันท์